ครับทุกคนวันนี้ผมจะพามาชมต้นมะนาวครับ ต้นมะนาวใบมะนาวลูกมะนาวครับผมจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลย Let's go นี่คือต้นมะนาวนะครับโอ้โหต้นนี้ใหญ่มากครับ ตัวนี้เป็นต้นมะนาวที่ใหญ่มากครับ นี่ก็เป็นใบมะนาวนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกมะนาวนะครับ อันนี้ก็เพิ่งออกนะครับ ลูกเล็ก อันนี้ก็ใหญ่ลงมาหน่อยนี่ครับต้นนี้ต้นใหญ่นะครับ ดูอุดมสมบูรณ์มากนะครับ นี่ครับนี่ครับก็กำลังจะออกลูกนะครับ นี่นะครับ ถ้าออกหมดนี่ก็เต็มต้นนะครับ ผมว่าอันนี้เป็นดอกมะนาวนะครับ นี่ก็กำลังออกดอกนะครับ นี่ดอกมะนาว นี่ก็ดอกมะนาวนะครับนี่ครับ นี่ก็ลูกกำลังจะเติบโตอีกเยอะมากเลยครับ ว้าวว้าวต้นมะนาวนะครับ อุดมสมบูรณ์มากครับต้นนี้นะครับ อนาคตนี่ลูกดกแน่นอนครับ นี่นะครับ ดินดีน้ำดีนะครับ ตรงนี้ดูแบบอุดมสมบูรณ์มากนะครับ มีอยู่สองต้นนะครับ เนี่ยที่เห็นอยู่มีต้นนี้ และต้นข้างในต้นหนึ่งก็เป็นต้นมะนาวนะครับผมออกดอกออกผลนะครับ นี่นะครับ ดูอะไรเขียวๆแล้วสดชื่นนะครับ สดชื่นแล้วก็อากาศบริสุทธิ์ด้วยนะครับ มีออกซิเจนเยอะนะครับ เนี่ยนี่ลูกนะครับนี่ลูกมะนาวนี่แอบอยู่นี่ลูกหนึ่งลูกมะนาวอันนู้นก็ลูกมะนาวนะครับ ผมครับผมอุ้ยเยอะมากครับ ต้นมะนาวครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ